กินโคตรง่ายไม่ต้องต้มน้ำร้อนทุกคน อันนี้ขายดีใน TikTok จัดๆผมเอามาหลายอัน เดี๋ยวลองกินหม่าล่าให้ดูก่อน
อะไรนะ
เฮ้ยกระปุกมันก็ใหญ่นะและที่เขาให้มาดูนะ นี่ มีตะเกียบ อันนี้เป็นน่าเป็นซอสนะครับ อันนี้เส้นเย็น เพราะว่าเอาออกมาจากตู้เย็นเมื่อกี้สั่งมาแล้วเก็บไว้ในตู้เย็นนะฉีกเลยครับเขาบอกเส้นเนี่ยแค่8 แคลนะทุกคน อุ้ยมีน้ำมาด้วยนะครับ โอ้โคตรหอมบอกเลย ต้องเอาน้ำออกด้วยทุกคน เพื่อความเข้มข้น นี่ให้มันแห้งๆ นี่ได้แล้ว เข้มข้นแน่นอน จากนั้นซอสหม่าล่านะ กินมาเลยครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน เส้นตัวนี้ทำจากสาหร่ายนะทุกคน แคลมาเลยน้อย ลองชิมครับ ได้ feel บะหมี่เย็นเกาหลีทุกคนหม่าล่าไม่ได้เผ็ดแบบแสบนะ ตัวเส้นมันจะนุ่มๆกรุบๆนะ มันจะกรุบๆอ่ะ ผมขอเปลี่ยนคำพูดได้ไหมที่บอกมันไม่เผ็ดอ่ะ มันเริ่มชาลิ้นแล้วทุกคน ปกตินะกระปุกหนึ่งอยู่ที่ 299 ทุกคน แต่ตอนนี้เขาจัดโปรอยู่ เหลือแค่ 89 บาท กับชามชามหนึ่งที่ได้โคตรจุกๆขนาดเนี้ยโคตรทำง่าย ไม่ต้องใช้น้ำร้อนสี่ซองผสม กินได้เลย คนที่เดินป่าเดินเขาแล้วอยากกินทีเด็ดอะไรอย่างนี้นะ พกไปได้ผมว่า ชอบกินเผ็ดกดที่ตะกร้าเลยทุกคนรสหม่าล่า และมีหลายรสนะ อุ้ยเผ็ด
เออพอได้แล้ว